มาดกก้า
อ่า
วิธีดกก้าโยกเขาลงกันดึง ดึง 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 ดึงต่อไปเรื่อยๆให้มันเต็มกำเดี๋ยวให้ได้เต็มกำเต็มกำแล้วยั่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 วยกตีนขึ้นเตะปัวเตะปัวเตะปัวตามเสื้อพ่อมันสิบวบ <laughs> ให้มันเต็มกำเต็มมัดจักประมาณจักสามกำไปละขันอยากใส่ไงก็หาหกกำอุ้มอุ้มมันดำไปเลย
กล้าเข้าหยังเลยพอ
กล้าเขาหอมมะลิอย่างดีครับ
เออ
หอมมะลิไงเนี่ยเนี่ย
เออ
น้ำท่วมบ่ถึงเขามันอยู่โน่นน่ะกับเขื่อนบ่ขาดกินแล้วเขาขายเฮาดอกแม่นเฮาขายไปขาย <laughs> แดดก็ฮ้อนหมูแล้วก็บ่แล้วน้ำหมูดอกยากอู้เสียดิคำ
ลกกาให้เขาจั่งซี้ ลกให้เขาอีฟ้านก่อน
เนี่ยก็ยาย
ลกให้เลี้ยงหน่อยก่อน
บ่
ต่อไปเป็นวิธีมัดบ่ครับเนี่ย
ที่มัด
มัดมัดให้ได้วิธีมัดกล้าบัด
ทอบทอบทอบเลี้ยงให้หากมันซ้ำกันทั้งไตน่ะอย่ามักง่ายยามดำมันดำยากแม่นบ่ยาย <laughs> ยามดำมันดำยากเนี่ยอย่ามัดสูมัดตำมัดพอดีนะเกี่ยวเกี่ยวเข้าไปให้มันแหนมจะบ่หลุด
ตั้งจึ๊บ
ตอนอาจารย์เตะลงไปที่ตมมันยวกมากเลย
ปื้อ สุดยอดบ่ครับ
รับรองว่ามีลม
อืมพอจะพ้นสยัง
<laughs> แม่น
มาเด้อพี่น้องมาสิ
มาพี่น้องมาบัดนี้นี่ยามมันดำขันน้ำมันไหลเขาไม่ต้องตัดใบมันน่ะขันน้ำหน่อยบ่มีมีดบิดพวดเสียบจบเสียบจบแล้วเลย
สุดยอดครับผม
เบิดเท่านั้นแดดก็